มาสวยแล้วครับ มาสวยแล้ว เซลล์มาสวยแล้ว นี่เจอที่ชาร์จแบต iMac <laughs> ไปชาร์จขั้วนี้ แล้วก็พวกนี้คือให้เครื่องดึงออกนะ ผมทำงานร่วมกันเลยสองเครื่อง แล้วก็เพื่อที่จะให้ลองชาร์จนะครับ อันนี้ผมรอให้มันถึง อ่า สองพัน เอ้ย สองพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าต่างกันแค่ไม่กี่โวลต์นะครับ ตะกี้มันแค่ต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันสามารถชาร์จเข้าไฟเข้าไปได้ สองพัน มิลลิแอมป์กว่าจะเท่ากับลูกอื่นอ่ะ ถือว่าค่าต่างมันเยอะเหลือเกิน ผมก็เพิ่งเข้าใจเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะลองลองกดสตาร์ทดูนะครับ จะต้องปลดขั้วนี้ออกก่อน ผมเอาผมล็อกไว้ที่ สองพัน เอา สองพัน มาเลย แล้วก็จะกด stop มา สองพัน สองพัน ปุ๊บ โอเค กด stop ออกไป แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปลดขั้วแบตก่อนนะครับ ปลดขั้วแบตออกแล้วก็มาดูที่เซลล์ เซลล์เรียงกันต่างกันนิดหน่อยครับ ต่างกันไม่เยอะ รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะชาร์จได้แล้วนะ ก็จะลองกดปุ่ม stop ดู โอเค แล้วก็เข้าไปที่โหมด ชาร์จดู ตอนแรกผมยังไม่ fast charge นะครับ จะลองชาร์จดูโหมดธรรมดาก่อน เมื่อกี้ก็ชาร์จไม่ได้นะโหมดธรรมดา อ่ะ รอบนี้มันจะขึ้นฟ้องอยู่หรือเปล่า อยากรู้เหมือนกัน จะได้รู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล็งหาแบบอาชีพนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าก็ทรมานตอนคนทำเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหมโมเดล กับการที่เอาของเก่าเขามาบิ้วเอานะครับ ขึ้น สิบหกจุดห้า แอมป์ แปดสิบสี่ โวลต์ โอเค ไม่ฟ้องครับ ถ้าเกิดผม fast charge มันจะต้องได้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ขึ้นนะครับ ไม่ฟ้อง แล้วผมจะลอง fast charge ดู ถ้าเกิดหน้างานเราไปมันต้อง fast charge ได้ไง ถ้า fast charge ไม่ได้มันจะช้าครับ เดี๋ยวรอเครื่องทำงานแป๊บนึง แตกแล้วทำแล้ว ผมคิดว่าน่าจะดันไปถึงนะครับ ถ้าเกิดเครื่องไม่ฟ้องซะก่อน สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบสาม ขึ้นไหม ขึ้นถึง ยี่สิบสาม ครับ ดันไม่ถึง ยี่สิบห้า นะ ไม่ถึงครับ ผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะสาย balance ผมมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยได้สดใหม่ด้วยแหละ อาจจะต้องมีหายไปบางนิดหน่อยอะครับ แต่ถ้ามันไม่ฟ้องพอชาร์จได้ผมจะชาร์จไปก่อนนะครับ ไอ้ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมดูเซลล์ เซลล์เรียงอยู่ที่ สี่จุดสี่ กว่าขึ้นมาไวเหมือนกันนะครับ ลูกนี้ขึ้น ตามขึ้นมาแล้วตัวที่มีปัญหาอยู่เมื่อกี้นะ ก็ผมลงไว้แหละครับเป็นความทรงจำของผมนะครับก็ ไอ้เผื่อใครดูก็ดูได้นะครับถ้าเกิดไม่ไอ้ใครที่ไม่ดูผมก็ขอโทษขออภัยนะครับไอ้ปัดผ่านก็ได้ครับผมไม่ได้ว่าครับผมแต่ผมก็ลงไว้เป็น ความทรงจำของผมแล้วก็เผื่อคนอื่นด้วยครับที่ว่า ใครจะทำอาชีพนี้นะครับ อาชีพบินโดรนครับแล้วก็แบตเตอรี่โดรนเกษตรนะครับ คือพยายามซ่อมเอาของเก่าครับเพราะว่ายังไม่มีทุนที่จะไปซื้อของใหม่นะครับลูกหนึ่ง หมื่นกว่าบาทครับ ผมก็พยายามที่จะซ่อมเอาให้ได้ก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับนี่ที่ชาร์จแบต iMac ผมสมัยเล่นรถบังคับ <laughs> เอามาใช้เป็นประโยชน์ <laughs> ชาร์จได้แล้ว